มาค่ะวาดชิวๆสบายๆกันเหมือนเดิม
Brush ก็คือ Cozy Vintage นะคะ
อันนี้เราจะไม่ร่างนะครูจะเริ่มด้วยจุดแดงๆเสร็จแล้วก็คือร่างแบบเป็นใบแบบก้านๆแบบเนี้ยนะคะ
สามอัน
แล้วก็วงใบไปเลยนะ อันนี้จะแบบใบก็จะไม่ได้กลมนะคะทรงแบบเหลี่ยมๆนิดนึงเป็นมุมๆหน่อยสุดท้ายนะ
ก็จะเป็น อันนี้
ถ้าวางชิดมันอาจจะแบบยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทับไปเลย
ครูแค่ใช้
สีเดิมระบายทับไปแบบนี้เลยง่ายๆใช้สีที่มันอ่อนลงนะคะ
แล้ว
เอามาแบบระบายลงใบที่มันอยู่ด้านหน้าค่ะแล้วก็มาทยอยเติม
แล้ว
detail นะคะ พวกแบบก้านใบต่างๆ
จะใช้
เป็นสีอ่อนกว่าหรือว่าสีเข้มกว่าก็ได้ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบลงถี่ๆได้เลยแล้วครูเริ่มมาเก็บที่ตัวผลมันนะคะ
เสร็จแล้ว
เพราะว่าใบแบบ detail เยอะ แต่ว่าตัวผลเนี่ยมันดูโล่งใช่ไหมก็อาจจะใช้สีอ่อนนะคะ ลงตรงส่วนที่มันเป็นไฮไลท์ก่อนฝั่งนึงเราก็ใช้เป็นสีเข้มนะคะ
และอีกฝั่ง
ลงส่วนที่เป็น shadow ใช้สักประมาณ
อาจจะใช้
1-2 น้ำหนักก็ได้ค่ะนี่ครูหยุกหยุยไปเลยนะ ไม่ได้แบบจริงจังเลย
มันยังดู
ดูแบนๆอยู่นะคะ ก็เลยเอาสีสว่างขึ้นเอามาลงทับอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะทำเป็นเส้นก็ได้หรือว่าเราลงปืดไปเลยแบบอย่างที่ครูทำก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้ดูใกล้ๆว่ามันหยุกหยุยจริงๆ มันเป็นแบบ feel นี้เลยทุกคน แต่ว่าพอมันดูไกลๆดูภาพรวมอ่ะมันก็ดูสวยใช่ไหมลองไปวาดกันดูนะคะ
ก็